ไปไหนครับลูกกระจอก วัดถ้ำสุมณฑาโอเค ไม่ได้ยินเท่าไหร่เนาะ <laughs> เห็นแล้ว 25 บาท นี่25 บาท ถูกมาก
Go! สถานที่ที่เราจะไปนะครับในตอนนี้นะ ไปแบบไม่มีแผนนะ มันอยู่ที่ ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน ป่าสงวนแห่งชาติ ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี และเป็นรอยต่อพื้นที่3จังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดสกลนคร และจังหวัดอุดรธานี
เมื่อวานเห็นคนอยู่ตรงนี้ ใช่ เมื่อวานมามีคน ว้าว ตามรถใหญ่ไป นี่คือผลของการมาทางลัด แต่สวยนะเธอ แล้วก็เลี้ยวซ้าย อุ้ยสวยมาก ถึงแล้ว นั่งรถมา ชั่วโมงกว่า มอไซค์มาทางลัด ซึ่ง ประตู หันเร็ว เราไปไหนนะ เห็นทางนี้ไหม บันไดนั่นน่ะ ใช่ เราไม่ขึ้นหรอก ครับ ไปทำบุญกันแล้ว ไปต่อ เราไปทางไหนต่อนะ ย้อนแสงมาก แต่วันนี้อากาศดี ไม่ร้อน เนาะ เจ้าแม่สุมณฑา วันนี้เรามาเก็บไดอารี่ที่ แป๊บหนึ่ง ค่อยพูดใหม่ เสียง <laughs> ข้างหน้าเป็นถ้ำป่ะ โอ้ เขียวชะอุ่มชะ เขียวมาก
อ่า ผมจะบอกว่า
ว่า
คุณจะไปทางถ้ำหรือจะไปทางนี้
ไปทางถ้ำ
เชิญต่อเลยครับ
ทำไม
ผมกลัวที่แคบนิดนึง
จริงเหรอ เรามันต้อง advance อยู่แล้ว เริ่มไม่อยากเข้าแล้วอ่ะ ไม่ใช่นะยุง
ใช่
จะไปก็ได้ ขอเพิ่มแสงก่อน โอเค เพิ่มแล้วก็ไม่นี่ เอาโทรศัพท์อัดแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ไปโทรศัพท์ เลนส์นี้เขาไม่ต่างอะไรกันแต่ก็ได้อยู่ อันนี้คือถ้ำใช่ไหม ว้าว ตอนแรกที่คิดว่าถ้ำมันเป็นแบบ เป็นปากอุโมงค์ แต่ว่า เป็นถ้ำประมาณนี้ เย้ถึงทางออกแล้ว ไปไหนต่อ <laughs> ลงเหรอ อื้อหือ โอ้ มือสั่นไม่ใช่เลยนะ ถือกล้องอันนี้อยู่ คอหักไปละ นี่ ลื่นไหมเนี่ย ลื่นนะระวังนะ แล้วขึ้นหนารองเท้าขาว ถ้าเรามาอีกทางหนึ่งเรามันจะเป็น ทางนี้ แต่เราเลือกเข้าถ้ำ นะ ชอบจัง ร่มรื่นมาก คนน้อยไม่ค่อยมีคนมา แต่ว่าสวยนะ ร่มรื่นดี ไปไหนต่อ
ทะลุไปเลย
โอเค ลอดอุโมงค์แล้ว ฮึบ
อุ้ย ว้าว ปะ ยุงเยอะมาก ยุงป่า ว้าว สวยอ่ะ อุ้ย สวยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทางขึ้น
เหรอ ขึ้นได้ปะ
ขึ้น
แป๊บนึง ขอดู เสพติดตรงนี้กัน โอ้โห เอาใหม่ ดูตั้งแต่ตรงนี้ ผู้บุกเบิกปะ หรือเปล่า ไม่รู้ แต่วันนี้น่าจะใช่อยู่ แต่เมื่อกี้วิวสวยมาก ขึ้นไปวิวน่าจะสวยนะ ไม่อยากหันหลังให้ดูเลย เข้าไปดูข้างบน ไปไหน
ทางฝั่งซ้าย
เฮ้ยอย่า ฮึบอย่า มุมกล้องอาจจะมึนๆหน่อยนะ ไม่หน่อยอ่ะ คิดว่า ขึ้นได้ใช่ไหม
ได้นะ
ลกจัง ฮึบอย่า อ่ะ โอ้โห ไปไหนต่อ
ไปเลย ผู้พิชิต
<sighs> เริ่มสูงขึ้นละ ตอนปีนเขาคิชกูฏล่าสุดก็ไม่ใช่อย่างนี้นี่ <laughs> แต่ก็ประมาณเดียวกัน ผีเสื้อเต็มเลยอะสวยมาก ทัศนียภาพดี ขึ้นอีกเหรอ โอ้โห ไปเจอกันบนยอดเลยได้ปะ ไม่ไป เจอกันบนยอด ลูกกระจอกบอกว่ามาได้ ก็มาได้ โอเค มีศาลาแล้ว เห็นไหม โอเค มาได้ก็มาได้เอาเราเชื่อเจ้าถิ่น อยากดูสินะตอนเนี้ย <laughs> ก็คือยังมีขึ้นอีก ไปนั่งพักศาลาก่อน ว้าวอุ้ย อ๋อ มี ว้าว โอ้ สวยมาก นี่ ที่เราขึ้นมา พักเหนื่อย เดินไปกันต่อ เราต้องไปไหนกันต่อ
ไปดู
ตรงไหนนะ
พระพุทธบาท
พระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทอยู่ตรงไหน ข้างหน้าใช่บ่ อ้าว มีถนน <laughs> มีถนน <laughs> เขตอภัยทาน เข้าไปอีกรอบ ไปไง นู่น ตรงนู้น แต่ว่าจะไต่เขาไปก่อน เดี๋ยว พูดว่าอะไรนะ ถนน นี่ไง คือแล้ว ขอบคุณนะ โอเคเรามาทางถนนละ ตลกว่ะ ว้าว นี่คือรอยพระพุทธบาท ใหญ่มาก
บันได
ออกมาแล้ว ไปดูบันไดแดงที่เราไม่ขึ้นมาเมื่อกี้ <laughs> ทางง่ายๆ เราไม่ขึ้น เรามาทางยากๆ นี่แหละพานุไดอารี่ เก็บไดอารี่ที่แท้ทรู สวยมาก ว้าว ไป เอาละ คนตัด คือ สับกล้องวนไป ไม่ ฉันเนี่ยทำ ถึงแล้วที่ทางเราไม่มา นี่แล้วก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิม บันไดชันมาก แต่วิวสวย ให้อภัย สวยมาก ถึงแล้ว จบทริปได้ เย้ บ๊ายบาย